นางพรายน้ำชอบใจความอารีและความสุจริต ของขันทอง ขณะนั้นขันทองรู้สึกเหมือนมีมือน้อยๆ เอาอะไรมาป้ายที่ตาเย็นๆ แล้วก็แลเห็นตัวนางพรายน้ำสูงสัก50 เซน ขนาดเท่าตุ๊กตา ยืนยิ้มแฉ่งอยู่ตรงหน้ารูปร่างสะสวยหน้าตาหมดจด แต่งตัวเหมือนกับขันทองทุกอย่าง ขันทองปราศรัยว่าสวัสดี แล้วพูดต่อไปว่า ฉันเห็นจะเป็นคนดีนะ จึงแลเห็นท่านได้ แม่ฉันอ่านหนังสือพบเรื่องพรายไม้ เล่าให้ฉันฟัง ฉันก็นึกอยากเห็นตัวเหลือเกิน เขาว่าต้องเป็นคนดีจึงจะเห็นพรายไม้ได้ นี่ฉันเห็นท่านแล้ว ฉันก็เป็นคนดีนะ พรายน้ำบอกว่าหนูเป็นคนดีทีเดียว มีน้ำใจอารีดีมาก และสุจริตด้วย ฉันชอบความอารีและความสุจริตของหนูจึงทำให้หนูเห็นตัวฉัน ฉันไม่ใช่พรายไม้ พรายไม้เป็นผู้ชาย ฉันเป็นพรายน้ำ เมื่อหนูเห็นฉันได้ ก็แลเห็นพรายไม้ทั้งหลายได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้พรายไม้กลับไปหมดแล้ว เหลือแต่ฉันเก็บกระเช้าอยู่ ขันทองว่ากระเช้านี้น่ารักจริงๆ ท่านทำด้วยอะไร พรายน้ำตอบว่าฉันไม่ได้ทำมันดอก มันเป็นผลออกมาจากต้นเถาชนิดหนึ่ง ผลนั้นเมื่อแก่ตอนบนแยกเป็นหกกลีบ แล้วก้านผลก็แตกกระจายออกเป็นสาแหรกหิ้วกลีบเหล่านี้ ขันทองว่า ดูรูปเป็นกระเช้าทีเดียว นางพรายน้ำเล่าต่อว่า เดิมก็เป็นกระเช้า มีเรื่องเล่าเมื่อก่อนนานมาแล้ว นางสีดาถูกทศกัณฐ์อุ้มเอาตัวเหาะไป กระเช้าของนางสีดาหลุดลง มากลางป่า กระเช้านั้นเป็นของวิเศษเทวดาเจ้าป่าเสียดายว่าจะหายไปเสียจึงช่วยให้ออกรากปลงอกเป็นเถา แล้วก็มีผลสืบตลอดมาจนถึงบัดนี้เป็นที่ระลึกถึงนางสีดาขันทองว่าฉันไปเล่นบ้างได้ไหม นางพรายน้ำได้ว่าได้สิที่รักเชิญหยิบไปตามความพอใจขันทองอยากได้มากๆแต่เกรงใจเขา แลดูตาทางแล้วหยิบมาเพียงใบเดียว นางพรายน้ำรู้ทียิ่งรู้สึกเอ็นดูขันทองมากขึ้น หยิบส่งให้จนเต็มสองมือน้อยของขันทอง และพูดชมว่าขันทองหนูเป็นคนดีมาก มีความอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีใจสุจริต ไม่เอาสิ่งของก่อนเจ้าของให้ ทั้งไม่โลภมาก หนูดีพร้อมทุกอย่าง ต่อไปนี้เมื่อถึงวันดีคืนนี้เดือนหงายพระจันทร์เพ็ญเช่นนี้ หนูมาที่นี่อีกสิ ฉันจะทำให้หนูได้เห็นพวกพรายไม้มาประชุมกันเล่นรื่นเริง ทันใดนั้นขันทองรู้สึกว่าพรายน้ำยกมือมาเช็ดตาของตน แล้วก็แลไม่เห็นนางพรายน้ำอีกต่อไป และกองกระเช้าที่หายวับไปด้วย ขันทองหิ้วกระเช้าเต็มสองมือกลับมาบ้าน เล่าเรื่องให้แม่ฟัง แม่ดีใจที่ลูกเป็นคนพิเศษได้เห็นนางพรายน้ำแล้วขอดูกระเช้า เมื่อพิจารณาดูแม่บอกว่าผลไม้นี้แม่เคยเห็นนางพรายน้ำนั้นรู้เรื่องดีว่าเดิมเป็นกระเช้าของนางสีดาเราก็เรียกว่ากระเช้าสีดานั่นแหละดี แม่ขันทองก็ไปเล่าเรื่องให้เพื่อนบ้านฟัง แต่นั้นมาผลของเถาชนิดนี้จึงเรียกกันว่ากระเช้าสีดา ชาลียิ้มอย่างมีความสุข พลอยดีใจไปกับเด็กหญิงขันทองด้วยเขาอยากเป็นเหมือนขันทองบ้าง จะได้เห็นนางพรายน้ำผู้สดสวย แต่เขารู้ดีว่า นั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะขันทองเป็นคนที่อยู่ในโลกของหนังสือสนุก ไหมชาลี เด็กชายผมแกะโผล่หน้า ทะเล้นมาถาม สนุกและน่ารักมาก ฉันจะพูดอย่างไรดีล่ะ ฉันว่าเป็นเรื่องที่งดงามมากใช่ ฉันควรจะใช้คำนี้มากกว่า เยี่ยมไปเลยชาลี ผมแกะชมพลาง ปรบมือให้ ฉันดีใจที่วรรณคดี เรื่องนี้ทำให้เธอรู้สึกดี ผมแกะ ชาลีเรียกเพื่อนใหม่ ฉันอยากรู้ว่าทศกัณฐ์กับนางสีดานี่เป็นใคร ทำไมนางสีดาต้องถูกทศกัณฐ์อุ้มเหาะไปด้วย นางเดิน ไม่ได้หรืออย่างไร ผมแกะหัวเราะลั่นแล้ว ว่า ถ้าอยากรู้จักทศกัณฐ์กับนางสีดา เธอต้องไปอ่านวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์สองคนนี้เป็นตัวละครในเรื่องนี้รับรองว่าเธอจะต้องชม ตกลงฉันจะไปหาเรื่องนี้มาอ่าน แต่ เธออย่าลืมแวะมาเยี่ยมฉันอีกนะ แน่นอนฉันจะพา เธอไปท่องโลกวรรณคดี กันอีก คราวหน้าเธอจะชวนเพื่อนมาด้วยก็ได้นะ ฉันยินดีเสมอ พูดจบ เด็กชายผมแกะก็ขึ้นขี่ม้าก้านกล้วยก่อนจะ ออกปากลา เขาไม่ลืมหันมาโบกมือให้ชาลีอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ